ช่วงสวยให้สุด
นี่อ่ะ
กลับมาแล้วค่ะกับช่วงสวยให้สุดนะคะ ในช่วงนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาสอบถามคุณหมอกันกับเรื่องวัฒนวัฒน์ไอ้นั่น
นวัตกรรมอ่าในการลดไขมันส่วนเกิน
นวัตกรรม <laughs> จะบอกว่า วิวัฒนาการซึ่งไม่ใช่อ่า
ค่ะ
นี่แป๊บนึงสนใจหน่อยนิดนึง
อะไรจ๊ะ
โบกนางโบ
เออเออบอกตั้งนานแล้ว
กโอ้โห
อันนี้อันนี้เดี๋ยวจะบอกว่าคือให้คุณผู้ชมดูแต่ยึดไม่ได้นะ
เนี่ย เอ้า
ไม่ได้ไม่ได้
ห้ามยึดนะ
เอาไม่ใช่ของซิลเหรอ
เขาแจกคุณผู้ช่
ไม่ใช
ม
อ้าว
เออ
ก็นึกว่า
ยังไงยังไงอันนี้อัน
เป็น gift
คุณหมอ
นี้มีอะไรมาแจก
voucher ค่ะอันนี้
โอเคให้ก็ได้ค่ะวินนะคะสำหรับประเด็น
เอ อ
เอส เอ็ม เอส นะคะที่ส่งมาว่าความอ้วนมีผลต่อความสวยของคุณอย่างไร
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส สอง เอส เอ็ม เอส ที่โดนใจนะคะรับไปเลยค่ะ Gift Voucher จากทาง The Klinique นะคะ
เออ
ซึ่งจะให้คุณไปทำสวยกันนั่นก็คือ Dip ไว้ฟรีหนึ่งครั้งมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทรับไปเลยนี่
ใช่แล้วนะคะอยากจะได้ก็ส่ง
อยากได้เนอะ
เอส เอ็ม เอส เข้ามานะคะที่
ค่ะ
สี่สองสี่เจ็ดสองเจ็ดหก ค่ะรวมถึงนะคะในวันนี้แน่นอนคุณหมอนั่งอยู่ข้างๆแล้วนะคะ
อืม ใช่แล้ว
เราเองก็ต้องขอสอบถามกันเลย
อยากจะรู้มากๆเลย
อืม ใช
จริงๆเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดไม่อยากจะอ้วนต้องดูแล
่
ค่ะ
ในเรื่องของการกินใช่ไหมคะ
ใช
ถูกต้
แต่
่
องครับ
ว่าถ้าเกิดใครที่มีปัญหาสะสมแบบพวกเซลลูไลท์แต่ว่าอยากจะแบบอุ๊ยขจัดมันออกไปโดย
อืม
อ๋อ
การพึ่งคุณหมออย่างนี้วิธีไหนที่ที่ปลอดภัยแล้วก็ได้รับความนิยมมากที่สุดในช่วงปัจจุบันคะที่หมอ
คือ
รักษาคนไข้
ในปัจจุบันเนี่ยวิธีการต่างๆมันก็มีมากมายนะครับก็เริ่มตั้งแต่ว่าอ่าอาอาจจะเริ่มด้วยคุมอาหารก่อนออกกำลังกายนะครับก็คืออันนั้นอาจจะเป็นวิธีเบื้องต้นที่เราจะกันไม่ให้มันขึ้นมาใหม่ส่วนอันไหนที่เก่าแล้วเรารู้สึกว่าเรากำจัดไม่ได้จริงๆด้วยวิธีการออกกำลังกายหรือว่าคุมอาหารเนี่ยก็อาจจะวิธีการอื่นๆที่นวัตกรรมที่ต้องเข้ามานะครับก็เริ่มจากอ่าดูน่ากลัวน้อยหน่อยก็จะเป็นพวกการฉีดก๊าซเข้าไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ใช่หนู
อ๋อฉีด
บางคน
เคยทำคาร์บอกซี
ก๊าซ
ใช่ถูก่ต้องครับ
อืม
เขาเขาก็จะใช้ก๊าซที่เป็นก๊าซเหมือนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในน้ำอัดลมเนี่ยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ฉีดเข้าไปในชั้นไขมันแล้วก็ให้ก๊าซมันวิ่งเข้าไปทั่วเลยแล้วเพื่อทำให้เซลล์ไขมันมันตายหรืออะไรประมาณนั้นสัดส่วน
ค่ะ
เออ
ไหนที่มีเซลลูไลท์อยู่มันก็จะพอจะเบาบางลงได้อะไร
ค่ะใช่
อืมอันนี้นี่คือน่ากลัวน้อยที่สุดแล้วใช่ไหมคะ
เงี้ยครับ น่ากลัวน้อยสุดเพราะเป็นแค่พอทำเสร็จมันก็จะเป็นแค่รูเข็มเล็กๆที่ปักไปอาจจะมีรอยช้ำนิดหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อ
เคย
ครับ
ค่ะ
ทำพี่อู๋น้องชิวเคยทำ
แล้วเป็นยังไงบ้างเล็ก
เออ
ขานี่บวมเฟอร์
ลงไหม หรอตอนแรกเหรอ
หมายถึงว่าเหรอ
ใช่ ขาอ่ะสมมติอันนี้ข้างหนึ่งใช่ไหมขาขาธรรมดาอย่างเงี้ยอีกข้างหนึ่งแบบใหญ่มาก
อ่า
เออ
แต่ว่าแต่ว่าพอนานๆไปมันก็จะค่อยๆเล็กลง
เออ
อ๋
ใช่แต่ว่าตอน
อ๋อ
อ
นี้ไม่ได้ผลแล้วแหละเพราะกลับมากินใหม่แล้ว
เห็นไหมสำคัญคือการกิน
อ๋อ อันนี้คือวิธีการแรกใช่ไหมคะ
เออ
ใช่ครับใช่
จริงๆแล้วววิธีการนี้ถือว่าปลอดภัยไหมคะ
ค่อนข้างปลอดภัยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าสิ่งที่เขาใช้เนี่ยคือก๊าซที่อยู่ในคาร์บอนไดเอ่อ
อืม
คาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในน้ำอัดลมก็คือ
ค่ะ
พวกนี้เนี่ยร่างกายเราเนี่ยเหมือนพอเข้าไปปุ๊บมันก็อาจจะมีระยะบวมอย่างที่
อืม
ค่ะ
อย่างที่เคยทราบนะฮะระยะพอสักพักหนึ่งเนี่ยร่างกายร่างกายมันจะดูดซึมแล้วก็ขับทิ้งไปได้เอง
อืม
อ่า
เหมือนอย่างที่เราดูดื่มน้ำอัดลมเสร็จเนี่ยบางคนอาจจะมีเรอหรือว่าอะไรก็ตาม
อืม เออใช่ใช
อืม
อะไรเงี้ย่ ร่างกายเรามันขับทิ้งได้เองไม่มีอะไรตกค้างครับส่วนใหญ่ถือว่าค่อนข้างปลอดภัยจะมีข้อเสียอยู่บ้างอย่างเช่นว่ามันอาจจะเจ็บหน่อยหรือว่าอาจจะ
อืม
อืม
ต้องใช้ความประจำ มากหน่อยในการทำครับ เพราะพวกนี้ทีเดียวไม่หมด
อ่า
อืม
ค่ะ
อ่า นั่นคือวิธีการแรกนะคะนอกเหนือ
อืม
ใช่ครับ
จากวิธีการนี้มีวิธีการอื่นๆอะไรอีกไหมคะ
อ่าวิธีต่อมาก็อาจจะดูน่ากลัวมากขึ้นกว่านั้นนิดนึงที่ว่า
ค่ะยังไงคุณหมอ
อ่าทีก็จะใช้อ่าเขาก็ใช้ใช้ใช้หลักการที่ว่าเอายาที่เป็นน้ำอะครับ ส่วนใหญ่บางคนจะเรียก
อืม
meso fat หรืออะไรก็ตาม
อ๋
อ๋
เนี่ย
อ
อ
อ่าก็จะเป็นน้ำส่วนใหญ่จะเป็นสารประกอบพวกที่เป็นเลซิตินอาจจะเคยได้ยินนะครับ เป็นสารที่ร่างกายเราเนี่ยสร้างอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
มันมีคุณคุณสมบัติในการละลายไขมันได้ดี
ค่ะ
ค่ะ
เขาจะเขาก็จะเอาใส่ในเข็มฉีดยาแล้วก็
ค่ะ
อืม
ปักเข้าไปในตำแหน่งที่เราอยากจะลด
อืม
ไอตัวเลซิตินหรือสารต่างๆที่เขาใส่เข้าไปเนี่ยบางทีมันก็จะเข้าไปทำให้เซลล์ไขมันเนี่ย
อ๋อ
โห
มันละลาย
ค่ะ
แล้วมันก็จะตายไปที่สุดเหมือนกันเป็นการกำจัดเหมือนกันแต่ว่าวิธีนี้เนี่ยอาจจะใช้การปักเข็มเยอะหน่อยฮะ
อืม
ค่ะ
เพราะว่า
อืม
มันอาจจะไม่ได้ไหลได้เหมือนอย่างก๊าซที่มัน
อืม
ใช่
ปึ๊บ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 ไปเรื่อยอะไร
อ๋อ
โอ้งั้นสมมุติว่าถ้าขาใหญ่มากๆก็ต้องปักเยอะเลย
เงี้ยฮะ
ใช
สิคุณหมอ่
เอ่อ เอาเรียกว่าไปเรื่อยอะฮะ
ใช่ เออ
โอ้โห
คือฉีดหลายๆจุดอะไรอย่างงี้ใช่
เรียกว่า
ใช่ครับใช่
ไหมคะ อ๋อแล้วทีนี้
เรียกว่าพรุนอะ
ไอ้วิธีการนี้เนี่ยนะคะ คือจริงๆแล้วสามารถที่จะรักษาได้กับส่วนใดของร่างกายบ้างคะ
คืออย่างที่ตามทฤษฎีเนี่ยคือเราเข้าไปเพื่อกำจัดกับเอ่อเซลล์ไขมัน เพราะฉะนั้นตรงไหนที่เรารู้สึกว่ามันเป็นส่วนเกินที่มาจากไขมันจริงๆก็คือสามารถใช้ได้หมดเอ่อในบางคนอาจจะเอามาฉีดขาฉีดท้องแขนหรือว่าแก้มก็มีเหมือนกันฮะ
อืม ค่ะ อืม อ๋อฉีด
ใช่ใช่ใช่
อืมแก้ม
แก้มอย่าง
ใช่บางคน
ด้วยก็ได
นี้
้
แก้มยุ้ยอะไรเงี้ยฮะ
เออ โอ้โอ้โอ้ก็ได้นะคะเนี่ยแหละ
แล้วก็
ค่าใช้จ่ายถือว่าแพงไหมคะ
ก็อาจจะขยับขึ้นมาจากไอตัวคาร์บอกซี่นิดนิดหน่อยครับ
อืม ขยับขึ้นมา
แล้วตัวที่อ่ะอีกขั้นหนึ่งของเมโส
มีขั้นมีขั้นกว่าอีกเหรออ
ใช่ฉันืรู้ดีเพราะว่าแบบดิฉันเนี่ย
ม เธออ้วน
ไปใช้ไปใช้บริการมาเหรอจ๊ะ
ยังคือคุณผู้ชมชิวเนี่ยแบบว่าได้ไปถามทางคลินิกจริงๆเลย
<laughs> เออเออเออ
เออ
เพราะว่าไม่ไหวแล้วกับการที่รู้สึกว่าเวลาออกกล้องฉันอ้วนแล้วมัน
ร่างกายเราแบบนนะใช่
อืม
คือมัน
ใช่
นับแคลอรี่เอาก็แล้วทานอาหารออกกำลังกายก็แล้วแต่ยังไงมันก็ยังไม่ลดคุณหมอเพราะฉะนั้น
เออ ฉันเห็นเธอเครียดมากอืม
อย่างที่ฉันเคยบอกเธอไงว่าฉันไปปรึกษานี่ไป
เออ
อ่า
ปรึกษากับทางคลินิกมาก็
เออ
อ่า
คือการทำ Vaser ใช
นั่นคือเป็นยังไงบ้าง
่
อ๋อ
คุณหมอ
ใช
เวเซอร์
เอ่ออธิบาย
ใช่ครับ
อืม
หน่อย
คืออ่าถ้าถัดจากไอ้สองวิธีแรกเนี่ยมันอาจจะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นการผ่านเข็มผ่านรูที่เรา
ค่ะ
อืม
แทงๆกันเนี่ย Vaser เองเนี่ย
ค่ะ
อ๋อ
เป็นการเอาไขมันออกมาเลย
อ
อืม
หรือว่าจากแทนที่ว่าเราจะใช้อะไรเข้าไปสักอย่างให้มันเอ่อตายของมันไปเนี่ยเราก็ใช้วิธีการเปิดรูนิดนึงให้มีแผลใช่แล้วก็เข้าไปเอามันออกมาซะอะไรแบบ
ืม ออกมาซะ
อื
นั้นครับ
อืม
อืม
แต่ชิวทราบมาว่าคือต้องแบบว่าเอ่ออาจจะต้องลมยาสลบก่อนใช่ไหมคะคุณหมอ
ม
อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันมันเป็นเหมือน Vaser เองเนี่ยมันวิธีการคือเราเปิดแผลเข้าไปฉีดยาชานิดหน่อยนะครับแล้วก็เข้าไปละลายไขมันให้มันเหลวแล้วเราก็ดูดออกมาเย็บปิดโดยทั่วไปเนี่ยมันถือเป็นหัตถการที่เป็นผ่าตัดเล็ก
อืม
อืม
คล้ายๆกับเราไปผ่าฝีหรือว่าเอาขี้แมงวันออกอะไรประมาณนั้นนะครับก็คืออ่าถ้าถามว่าทำด้วยยาชาฉีดเฉพาะที่ได้ไหม
อ๋อ
อืม
มันได้อยู่ฮะแต่ว่าบางคนอาจจะกลัวหรืออะไรเงี้ยครับอาจจะ
ค่ะ
อืม
ใช้วิธีใช้ยานำสลบให้หลับไปก่อนหรืออะไรอย่างงี้
ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้เหมือนกันครับ
อ่า ทีนี้ตัวนี้ถือว่าได้ผลดีไหมคะ
อืม
จากที่คุณหมอเคยรักษาคนไข้มา
โดยทั่วไปเนี่ยเอ่อของคนไข้ที่จะ ผลตอบรับที่ที่กลับมาเนี่ยค่อนข้างจะดีกว่า สอง วิธีแรกเพราะว่าเออหนึ่งคือมันเป็นวิธีที่ทีเดียวแล้วจบ
ค่ะ อืม
คือ Vaser เองเนี่ยข้อดีของมันคืออย่างที่บอกฮะว่าเราเอามันออกมาเลย เพราะ
ใช่
อืม
ฉะนั้นหลายๆคนก็จะบอกว่าโอ้ดีจังเห็นมันไหลออกมากระสายคาตาเลย
อ๋อ เรา
ใช่
จริงเหรอ
เห็นเลยเหรอคะ
เคยไปดูรีวิวในอินเทอร์เน็ต
เห็นครับ
โอ้
โอ
มาอืม
my god อ่ะ
้ นี่นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธี ถ้าถ้าเทียบกับสามวิธีนี้แล้วนะคะที่บอกไปวิธีไหนถือว่าได้ผลดีที่สุดคะ
ใช่
คือถ้าถามว่าดีที่สุดเนี่ยก็คงเปรียบเทียบได้ยากอะนะครับบางทีอาจจะบอกว่าแล้วแต่คนแล้วแต่วิธีที่จะชอบมากกว่าใช่ครับ
ค่ะ อ๋อแล้วแต่เคสด้วยเออ
อืม
บางคนอาจจะบอกว่าไม่อยากไม่อยากผ่าตัดอ่ะเอาง่ายๆ
ค่ะ
ก็อาจจะกลัวขอ
อืม
carboxy ไปเรื่อยๆแล้วกันอะไรแบบเนี้ยครับ หรือว่าบางคนใจร้อนคือคือด้วยวิธีต่างๆ
ค่ะ
ที่ไม่ใช่การดูดออกมาเนี่ยมันจะต้องทำหลายครั้งนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่า
อืม
Vaser เนี่ยบางทีทีเดียวแล้วก็ออกมาเลยแล้วก็จบกัน ถ้าเราไม่อ้วน
ค่ะ
อืม
ขึ้นมันก็จะอยู่อย่างนั้นของมันนะฮะ
ค่ะ
เห็นไหมคุณบอกว่าถ้าไม่อ้วนขึ้นก็จะอยู่แบบนั้นแต่ถ้าเกิดเราทานเหมือนเดิมกินเยอะเหมือนเดิมมันก็จะสะสม
อ๋อย
อืม
ได้อีกใช่ไหมคะ
ก็มีโอกาสที่มันจะหนาขึ้น
คุณหมอคะแล้ว
อ
มาได้อยู่
อืม
ืม
ในคนคนหนึ่งเนี่ยเราสามารถเอาออกมาได้แบบเขาเรียกว่าอะไรกี่กี่กิโลอย่างเงี้ยเหรอคะ
โดย
ประมาณประมาณที่เอาออกมาได้ค่ะ
ประมาณ
โดยทั่วไปเนี่ยเอ่อมันสิ่งที่เราทำนะครับคือเราแค่ต้องการให้ส่วนเกินมันออกไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่เราก็จะทำในคนที่อ่ามีมีไม่มากนักเอาเอาแค่ว่ามันหายไปนะครับแต่ก็จะมี
อืม อืม อืม
อืม
มีตามตำราเหมือนกันที่บอกว่าควรเอาปริมาตรออกมาไม่เกิน สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักของน้ำหนักตัว แปลว่า
ค่ะ
อาจจะสมมติคนน้ำหนักร้อยกิโลอย่างเงี้ยฮะเราดูดทีนึงก็ไม่ควรจะออกมาเกินประมาณ
ค่ะ
สามถึงห้า ลิตร แต่โดยทั่วไปมันไม่ถึงอยู่แล้วนะครับเพราะว่า
อืม
สามถึงห้า ลิตรเนี่ยมันถือว่าเยอะมาก
โอ้เยอะนะ
อืม
อ๋อ นะคะ แล้วคนหนึ่งสมมติคนที่สนใจแล้วก็มีปัญหาจริงๆเนี่ย ควรจะต้องทำกี่ครั้งคะ
อย่างที่อย่างที่บอกนะครับสำหรับ Vaser เองเนี่ยโดยส่วนใหญ่ทีเดียวก็จบ
ทีเดียวจบเลย
ใช่ฮะ
อ๋อ
อืม แล้วพักฟื้นนานไหมคะคุณหมอ
ค่ะ
อาจจะมีบ้างคือระยะพักฟื้นเนี่ยแล้วแต่คนนะครับโดยทั่วไปเวลาทำเสร็จเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาเรื่องของเป็นรอยช้ำหรือว่ามีบวมในตำแหน่งที่ทำนะ
อืม
ค่ะ
ครับอ่าระยะพักฟื้นโดยทั่วไปอยู่ที่ประมาณ สอง สัปดาห์ถึง สี่ สัปดาห์ครับ
อ๋อทีนี้หลังจากที่เราไปทำมาแล้วอะค่ะ
อืม
จริงๆเห็นผลณตรงนั้นเลย หรือว่าจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะเห็นผลว่ามันยุบลงหรือว่ามันไขมันหายไปอะคะ
เอ่อโดยทั่วไปเนี่ยจะเห็นทันทีหลังจากทำนะครับแต่ว่า
อืม
เอ่อมันอาจจะมีบวมกลับขึ้นมาในช่วงสักวันแรกๆสมมติว่า
ค่ะ
อืมเหมือนจมูกอะนะ
ทัน หน้านาทีเนี้ยเราทำเสร็จปุ๊บโอ้มันแบนชัดเจนจริงแหละ
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าพรุ่งนี้กลับไปมันอาจจะมีบวมขึ้นมาบ้างมันก็อาจจะเป็นระยะบวมที่ยังดูไม่ค่อยเห็นชัดโดยทั่วไป
อ๋อบวมอืม ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยก็คือจะเห็นชัดตอนที่รอให้มันยุบบวมก็คือประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์อย่างที่บอกครับ
อื
ไปเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำละ
ม
อืม ไปก่อน
เดี๋ยวศึกษาข้อมูลก่อนยังไม่หมดยังไม่หมด
เออ
นี่อยากทำจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวให้คุณหมออธิบายต่อ จริงๆแล้วพูดถึง Vaser นะคะ จริงๆแล้วมีกี่ประเภทคะ
เอ่อ Vaser จริงๆเนี่ยเอ่อโดยทั่วไปนะครับมันก็จะมีเทคนิคอ่าสองประเภทโดยประมาณนะครับอย่างแรกคือเราเข้าไปสลายไขมันละลายให้มัน
ค่ะ
อืม
เหลวแล้วเราก็ดูดออกมาจะได้เหมือนกับดูดง่ายขึ้นนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะ
กับอีกวิธีหนึ่งคือเป็นวิธีพลาสมานะครับก็คืออาจจะบางคนอาจจะได้ยินเป็นพลาสมา ทรี ดี หรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับสามมิติอะไรก็ตามเนี่ยมันก็จะเป็นการใช้หัวที่ละเอียดกว่า
ค่ะ
หรือว่าเป็นเอ่อเหมือนหัวสลายไขมันตัวอื่นที่
อืม
อืม
เข้าไปตามเก็บ
ค่ะ
ให้มัน เอ่อเหมือนกับว่าตัวของไขมันเองเนี่ยคืออาจจะออกมาได้เยอะขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ
อืม
อืมสองประเภทนี้
อ๋อพะ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้พูดถึงสองประเภท
ค่ะ
ค่ะ
ต่างกันยังไงและเหมาะกับใครบ้างคะยังไง
คืออย่างประเภทประเภทแรกเนี่ยเป็นเรียกง่ายๆว่าประเภทวิธีธรรมดานะครับโดยส่วน
ค่ะ
อืม
ใหญ่เนี่ยเอ่อทำในคนที่ไม่ได้คิดว่า
มีเยอะเนอะเออ
มีเยอะใช่หรือว่าเซลลูไลท์ไม่มากเราก็อาจจะทำธรรมดาแค่นั้นพอเอามันออกก็คืออาจจะเหลือบ้างนิดหน่อยอยู่ในตำแหน่งนั้นให้มันดูสมส่วนนะครับ
ค่ะ แค่นั้นพอ ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
หรือว่าอย่างถ้าสำหรับไอ้วิธีที่สองที่ละเอียดกว่านี้ก็อาจจะเหมาะในคนที่รูปร่างตัวเล็กอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อยากให้ไขมันมันออกไปเกือบหมดเพราะ
อ๋
อืม
ว่าพื้นที่อื่นๆของ
อ๋อ
อ
ผิวเนี่ยมันไม่มีไขมันเท่าไหร่
ค่ะ
ค่ะ
เราก็อาจจะใช้วิธีไอตัวพลาสมาเนี่ยตามเข้าไปเก็บมันออกมาให้มากขึ้นเพื่อให้มัน
อ๋อ
อืม
สมส่วนกับพื้นที่ข้างๆครับ
ค่ะอ่ะ เอาง่ายๆ เหมือนอูมีความรู้สึกว่าตัวเองก็ไม่ได้แบบดูอ้วนใช่ไหมคะแต่เราอาจจะมีไขมันบางจุดอย่าง
อืมพี่อูตัวเล็กนะ ค่ะ
ค่ะ
นี้ของอูก็จะเหมาะกับตัวที่สองใช่ไหมคะซึ่งตัวนี้มีชื่อว่าอะไรนะคะ
ใช่ครับ พลาสมาครับ
มา
พลาสมาใช่
ใช่
เลเซอร์พลาสมา
ไหมคะแต่คนที่อาจจะน้ำหนักเยอะอ้วนๆตัวใหญ่ๆก็จะเหมาะกับวิธีแรก
อืม
ใช่
คือวิธีการที่มีชื่อว่า
เป็น Vaser ธรรมดาครับ
อ๋อเวเซอร์ธรรมดา ก็คือไปคลินิกปุ๊บบอกคุณหมอ
ใช่
หรือว่าคุณหมอจะวิเคราะห์เองใช่ไหมคะว่าจะเหมาะกับวิธีการไหน
ใช่
ทีนี้
ใช่
อืม
เกิดใครที่สนใจสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการนะคะ ถ้าสนใจอยากทำ Vaser เขาต้องมีการเตรียมตัวยังไงคะคุณหมอ
โดยทั่วไปก็คืออ่าอย่างแรกนะครับเหมือนการผ่าตัดทั่วไปหลายๆคนจะตื่นเต้นกลัวมากอย่างแบบ
ค่ะ
แต่เฮ้ยมันมัน
ทำจมูกทำอะไรเงี้ยครับคล้ายๆกันเตรียมใจ
มันเหมือนแบบเรื่องใหญ่
ห้าม
ก่อน
อ่ะ
กินข้าวหรือเปล่าคุณหมอห้ามกิน
อ่า
เออ
ข้าวห้ามกินน้ำอะไรอย่างเงี้ยเลยหรือเปล่า
โดยโดยส่วนใหญ่เนี่ยเอ่อถ้าถ้าไม่ได้คิดว่าเราจะไปหลับดมยาสลบกันเนี่ยเอ่อเรื่องของงดงดน้ำงดอาหารเนี่ยไม่ไม่จำเป็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทานอาหารได้แต่ว่า
เออ
อ่า
บางคนที่กลัวมากๆอยากจะไปดมสลบหลับหรือว่าอะไรเงี้ยบางทีมันอาจจะมีปัญหาเรื่องของถ้าหลับไปแล้วอาจจะมีเรื่องของอาหารที่มันอาจจะไหลย้อนขึ้นมาแล้วทำให้เราสำลักได้อันนี้ก็ควรจะงดน้ำงดอาหารอย่างน้อยสี่ชั่วโมงแล้ว
อืม
อืม
ก็การเตรียมตัวอื่นๆก็คือเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างคืองดพวกอาหารเสริมบางบางประเภทคืออย่างเช่นพวกที่เป็นน้ำมันทั้งหลายเช่นน้ำมันตับปลาวิตามินดีหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะส่วนใหญ่มีงานวิจัยหลายตัวบอกว่ามันทำให้เลือดออกมากขึ้นในระหว่างการผ่าตัด
ค่ะ อืม อืม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไปอาจจะมีปัญหาเรื่องของเสียเลือดเยอะหรืออะไรแบบนั้นนะครับ
ค่ะ
ค่ะโอ๊ยแล้วอย่างนี้นะคะอย่างคิวเนี่ยเป็นคนวิตกเวลาจะแบบไป
อืม
เออ
หาหมอทีนึงจะไปผ่าตัดอะไรทีนึงนะคะอย่างเงี้ยมีอันตรายมากไหมคะการทำ Vaser เหมือนแบบ
อ่า
จะแบบเสียชีวิตอะไรอย่าง
มีเอฟเฟกต์มีผลข้างเคียงไหมคะ
อ่ะใช่เพราะว่าตามข่าวนะหนังสือพิมพ์เขาก็มีเยอะอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็กลัว
เงี้ยคุณหมอ อืม อืม
คือจากข่าวจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเสียชีวิตเนี่ยจะอาจจะอาจจะไม่ได้ค่อยได้ยินจาก Vaser นะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นจากพวกฟิลเลอร์ที่ฉีดไปแล้วแพ้หรืออะไรอย่างนี้มากกว่า
อ๋อ
ส่วนใหญ่ถ้าเรื่องความปลอดภัยเนี่ยถ้าเกิดว่ามีบุคลากรทางการแพทย์ดูแลอยู่แล้วแล้วก็เหมือนกับว่าความพร้อมของเครื่องมือที่จะกู้ชีพเนี่ยโดยทั่วไปมักจะมีการเตรียมไว้อยู่แล้วเสมอ
อืม
ค่ะ
อืม
ในกรณีที่เกิดเหตุร้ายอะไรขึ้นมาจริงๆเนี่ยอาจจะกู้ชีพกันเบื้องต้นตรงนั้นแล้วก็ refer ต่อไปโรงพยาบาลที่มีเครื่องมือครบกว่าโดยทั่วไปเนี่ยมันมีการเตรียมพร้อมไว้อยู่แล้วครับ
อืม
ค่ะ
อืม
แต่ว่าไม่เคยไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรแบบนั้นเกิดขึ้นฮะอย่างที่บอกเพราะว่า
อ๋อ
ตัวของ A เอ่อตัวของ เหมือนกับว่าคนไข้เองเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่มีปัญหาอะไรอย่างที่บอกเหมือนการผ่าตัดเล็กๆผ่าฝีผ่าอะไรแบบเนี้ยฮะ
ค่ะ อ๋อ เพราะฉะนั้นไอ้ผลข้างเคียงเกี่ยวกับถึงแบบอันตรายถึง
อืม
ชีวิตนะมันก็
ชีวิตหลายๆคนที่กลัวกังวล อันนั้นคือบางทีอาจจะเป็นหมอที่ไม่มีไม่ได้มีความชำนาญแต่
ใช่หมอเถื่อน
อ่าฮะ
ว่าอ่าสำหรับที่
อะไรอย่างงี้ไง
The Klinique เนี่ยจริงๆแล้วก็คือจะมีในเรื่องของเครื่องมือต่างๆแล้วก็
อืม
ใช่
คุณหมอที่มีความชำนาญจริงๆอะนะคะทีนี้เรามีรูปตัวอย่างด้วย
อืม
จริงเหรอ
นะคะ ของคนไข้อ่าที่เขา
เอ
เออ
ไปรักษาวิธีการนี้นะคะเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
อ ได้เลย
นี่ อัน
ว้า
อุ๊ย
นี้คือ
ว
เอ้ย before นั้น
เฮ้ย
อะไรคือคือคือมีซิกแพค
one pack นะ before one pack after นี้มี
ค่ะ
six pack อันนี้อันนี้คือรักษาจาก
ทำซิกแพคให้เหรอคะ
Vaser เหรอ
เออจริงๆคือเหมือนกับว่าตัวตัวของคนไข้เองเนี่ยเขามีไขมันหน้าท้อง
ค่ะ
ที่บังไม่ให้เห็นตัวเงาของกล้ามเนื้อ
อืม
อืม
พอเราดูดไขมันหน้าท้องออกไปปุ๊บเนี่ยพอเงาของไขมันมันบางลงนะก็ทำให้เห็นกล้ามเนื้อได้มากขึ้นจริงๆไม่ใช่การที่เราเข้าไปสร้างสร้าง
โอ้ my god
ค่ะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช
กล้ามเนื้ออะไรฮะแค่
่
อ๋อ
แค่ไปเอาเมฆหมอกที่บังไว้ออก
ไขมันออก อ
เอออ๋อ
เฮ้ยดูเท่เลยอ่ะพี่โอให้จริงปะ
๋อ คือจริงๆแล้วเขาอาจจะออกกำลังกายก่อนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
มีกล้ามเนื้ออยู่แล้ว แต่ว่าด้วยความที่
อืม
ค่ะ
เหมือนคุณหมอบอกเมฆหมอกมาบัง
พอลดไขมันมันก็เห็นชัดขึ้นไง
เออชัดขึ้นชัดขึ้น
นี่แต่ว่าผู้ชายสมัย
เออ
ดูหล่อขึ้น
สมัยใหม่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าสลับกันนะเออ
ซิกแพค อ่ะ
เออ
สลับกัน
เฮ้ยอันนี้ผู้หญิงไงเมื่อกี้หลายคนที่มีความรู้สึกว่า
นี่นี่ชิวชิวดูชิวดูชิวดู ใช่เลย
เฮ้ย แขนห้อยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ทำไม
ใช่เลย
สุดท้าย before and after
โอ้ค่ะเล็กลงเลย
คือมันหายไปสองเส้นเลยเหรอคะคุณหมอ คือหมายถึงรอบวัดรอบแขนใช่ไหมคะ
รอบแขนใช่ครับ
โอ้ my god
อืม อันนี้เห็นชัดเจนนะ ว่าไอ้ตรงห้อยๆเนี่ยหาย
อืม
โอ้
ไป
ย
อ่า อันนี้เป็นภาพที่ให้ดู
อืม
before after สามวัน
after สามวัน after เก้าสิบห้าวันโอ
ของข้องช่วงแขนอาจจะสังเกตยากนิดนึงนะฮะแต่ถ้าถ้าสังเกตคือจะเป็นช่วงของรักแร้ด้านหลังอะครับ
เออ ค่ะ ค่ะ ด้านหลังจะหายไป
หลายหลายๆคนเวลาหุบแขนปั๊บเนี่ย
อืม
อ๋อใช่ใช่
จะมีป่องออกมาข้างหลังตรงเนี้ยฮะ
เหมือน
ค่ะ
ค่ะ
ที่พี่แพทอันนั้นไงเอ
ใช่เหมือนเวลาหุบแขนแล้วไข
โอ้
อ
มันมันจะแพลมออกมาอย่างเงี้ยฮะพอทำไปมันก็จะเหมือนว่าจะบางลง
อืม อ่ามีภาพอีกไหมคะ
อืม
นี่ตรงหน้าท้อง
นี่ไง
ส่วนใหญ่แล้วที่ลงพุงอ้วนอ้วนลงพุงเนี่ยนะคะ ระหว่างผู้ชายผู้หญิงเนี่ย ใครเป็นมากกว่ากันคะ จากเคสที่เจอ
ที่ปริมาณที่เจอเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงมากกว่าครับเพราะว่า
ผู้หญิงมากกว่าใช่ไหมคะ
อืม
ผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนใจอยู่แล้วฮะ
อืม
นอกจากจะเป็นแฟนมาครับมาทำหรืออะไรประมาณเนี้ยครับ
อ
อืม
ผู้หืญิงมากกว่าที่
ม
อ่า
นี่ปิดแผลนิดเดียวเองนะ
จะสนใจ
อ๋อแล้ว
คุณทรายเธอดูสิ
เออเออเออ
แผลอันนี้นานเท่าไหร่คะถึงจะหายไป
เป็นแผลที่ยาวแค่ประมาณสักครึ่งเซนติเมตรเองครับเย็บสองเข็ม
ค่ะอ๋อ ครึ่งเซน
ดูไม่น่ากลัวนะ
ประมาณสัก อาทิตย์กว่าๆสองอาทิตย์เราก็ตัดไหมกันก็แผลหายเป็นปกติเลย
อุ๊ย
ดู
ฮะ
อ๋อนี่จากหน้าท้องเหมือนกับว่าท้องอยู่สองเดือนนะคะ
สิ เออ
เอาลูกออกไป
<laughs>
คือต้องวาดก่อนเหรอคะคุณหมอต้อง
สุดท้ายก็
ก็จะเป็นการเหมือนกับเราก็จะมีเหมือน
ต้องวาด
mark นิดนึงฮะว่าตรงไหน
อืมค่ะ
อืม
เป็นจุดยื่นจุดที่ควรจะเอาออกอะไรแบบนั้นนะครับ
อ
โอ้โห
ื
เนี่ยคือตามจุดต่างๆของร่างกาย
ม
จริงๆ แล้วก็มีหลายส่วน แสดงว่าใครที่มีปัญหานะคะ ยังไงก็สามารถที่จะสอบถามที่คลินิกได้เลยใช่ไหมคะสำหรับที่
หืม
The Klinique นะคะ หนึ่งเลยก็คือมั่นใจได้ หลายๆ คนที่ให้ความสำคัญกับความสวยความงาม แต่ไปเลือกหมอเถื่อน อันที่มีข่าวออกมาไง
เอ อ
ก็
ค่ะ
มันถึงมีปัญหาอืม
จะเป็นหมอเถื่อนที่บางทีเขาไปทำนอกสถานประกอบการ
อืม
อันนั้นก็น่ากลัว แต่อันนี้นะคะ
ค่ะ
The Klinique ก็คือทำอยู่ในสถานที่ที่มีเครื่องมือพร้อม แล้ว
อือ
อืม
ก็ที่หลัก
หือ
หลักๆเลยก็คือมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่มีความชำนาญจริงๆอะนะคะ
ถูก
อือหือ
เอาล่ะนี่เป็นเบื้องต้นเท่านั้นแต่ว่า
ค่ะ
โอ้โห
ในช่วงหน้าเคล็ดลับความสวยเดี๋ยวจะให้น้องช้ อ่าน้องน้องทรายกับน้องชิวนะคะ
ทราย
ค่ะ
ได้พูดคุยกับคุณหมอต่อเพราะคุณหมอมีเคล็ดลับเต็มเปี่ยมเลย
ค่ะ ใช
ได้เลย
แต่อูเนี่ยจะขอตัวค่ะ
่
ไปอีกแล้ว
ไปวิเคราะห์ก่อนว่ามีไขมันมากน้อยแค่ไหนอยากจะทำมาก
อยากไปด้วย
เออ
อยากจะไปทำแล้วไม่ไหวแล้ว
ๆไม่ได้ไม่ได้พี่พี่ต้องมีโอกาสก่อนนะคะน้องๆทำหน้าที่ในการแบบว่าพูดคุยกับคุณหมอนะคะในช่วงหน้าเดี๋ยวรบกวนให้คุณหมอบอกเคล็ดลับนะคะเกี่ยวกับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความอ้วนนะคะแต่ว่า
อืม
อืม
ในช่วงนี้ค่ะยังไงก็สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส มาร่วมสนุกกันได้เลยนะคะกับประเด็นของเราว่าความอ้วนนั้นมีผลต่อความสวยของคุณอย่างไร แล้วก็แน่นอนค่ะเรามีของรางวัลจากทางรายการมอบให้ด้วยนี่
เอ
ใช่แล้วค่ะ
เลย
เป็น gift voucher จากทาง
อ
The Klinique นะคะ ไปทำ ดิฟไว้กันแบบฟรี ๆ เลยมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนี
นี่
ได้สองได้ได้คนละอันใช่ไหม
่
ใช่แต่ฉันไม่ให้ ฉัน
เฮ้ยจริงๆแล้วเดี๋ยว
อ๋อ
ไม่แจก
นะเดี๋ยวนะ
โอ้ยห่วงจัง
ตัวนี้อยากจะรู้ถามคุณหมอนิดนึงเอ่อดิฟไวท์ตัวนี้แปลว่าเป็นเป็นตัวเกี่ยวกับเรื่องของความผิวขาวเหรอคะ
เป็นเป็นใช่ครับคือมันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการผลักอนุภาคของวิตามินหรือยาหรืออะไรก็ได้
อ่า
อืม
ผลักเข้าไปในผิว
ค่ะ
คือบางคนเนี่ยอาจจะเคยมีประสบการณ์ในการทาครีม
ค่ะ
อืม
อืม
ทาไปเสร็จเนี่ยมันแห้งก่อนที่จะซึม
อ๋
อ่า
เข้าไป
อ
ไอ้พวกเนี้ยมันเป็นตัวที่ช่วยผลักให้เข้าไปลึกกว่าการที่เรา
อืม
อ่
ทาไว้เฉยๆอะครับ
โอ้โหตอนนี้หน้าไม่ค่อยใสเลย
า
ค่ะ
นั่นสิทาครีมไม่ค่อยก็แบบ
แต่คุณหมอหน้าใสมา
เอามานี่
กไม่ได้เธอไม่ได้อันนี้แจกสำหรับคุณผู้ชมนะคะในรายการนะคะสองท่านด้วยกันอยากจะได้รีบๆส่งข้อความกันเข้ามาแล้วกันนะเดี๋ยวเราจะคัดเลือกนะคะสำหรับข้อความที่โดนใจเราค่ะ
ทำไม
อืม
เอาล่ะในตอนนี้นะคะแหมคุณหมอมีสิ่งดีมาฝาก
อ่า
ค่ะ
เห็นคุณหมอก็พอจะรู้นะคะว่าเคล็ดลับเต็มเปี่ยมเลยในช่วงหน้าค่ะนอกจากหน้าสวยหน้าใสกันแล้วนะคะที่เราจะมอบ
แน่นอน
gift voucher ให้ในช่วงหน้าเดี๋ยวคุณหมอมีเคล็ดลับดีๆมาบอกต่อกันด้วยแต่ว่าจะมีอะไรบ้างนะในช่วงหน้าช่วงนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะไป
ค่ะ
โอ้ยสวัสดีเลย
คนเดียว